สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายนะครับหรือว่าสิบหมื่นนะครับวันนี้ครับผมจะมาทำคลิปผมไปดูน้องชายไม่ใช่น้องชายแท้ๆนะแต่ก็น้องชายที่รู้จักกันได้ไปต่อยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับชิงแชมป์ผมไม่รู้นะแชมป์อะไรผมขอดูแป๊บหนึ่งนะนี่ผมขอดูแป๊บหนึ่งนะคือคนที่ต่อยนะชื่อหนึ่งอุบลสิทธิ์เชฟบุญธรรมครับชิงแชมป์ ไอ เอ็ม ซี นะนี่ ผมไม่รู้นะว่ามันเป็นแชมป์อะไรน่าจะเป็นแชมป์ที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่นะแต่คู่นี้เคยต่อยกันมาแล้วครั้งหนึ่งคือหนึ่งอุบลน่ะต่อยกับฟ้าเป็นหนึ่งครับเคยชิงแชมป์ประเทศไทยและหนึ่งอุบลเคยชนะมาแล้วครั้งหนึ่งแล้ววันนี้เขาขอแก้มือแล้วก็ชิงแชมป์นี่แหละ ไอ เอ็ม ซี เนี่ยไม่รู้ว่าจะชนะหรือแพ้นะป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ก่อนจะดูคลิปนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์นะป่ะเดี๋ยวไปเจอกันสนามมวยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยช่องสามกันนะป่ะตอนนี้ครับก็ขับรถมาได้ครึ่งทางแล้วเหลือประมาณสามสิบนาทีไม่ได้มาเวทีนะคือนานมากประมาณห้าปี
โอ้ย
แล้วก็ไม่ได้มาอีกเลยวันนี้นะ น้องต่อยเป็นคู่ที่สี่คู่เอกคู่ที่สามนะคือโยธินต่อยกับสมิงดำเดี๋ยวเราจะใกล้ถึงเวทีมวยแล้ว เดี๋ยวไปถึงเวทีมวยกันนี้ผมจะให้ดู ตอนนี้รอผลครับว่าจะเป็นยังไงแต่ก็ไม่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 น่ามีปัญหาการเข้าดูมวยแต่ละครั้งก็ต้องตรวจผลเพราะช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิด ตอนนี้เข้ามาในเวทีแล้วนี่นี่อันนี้เวทีนะ เวทีคือ เวทีคือน้อยกว่าเวทีที่เราซ้อมอีกนะ นี่นะเขาก็จะมีทิ้งระยะห่างในในสนามนะแต่เราจะไม่อยู่ในไม่อยู่บนล็อกนะเราจะอยู่ตรงตรงมุมเชียร์นี่ตรงนี้เลยนี่ครับเป็นที่นวดน้ำมันมวยของนักมวย เขาไม่ให้ใครเข้ามั่วนะเดี๋ยวผมจะดูกันว่าผมขอเข้าได้ไหมตอนนี้ครับผมก็เข้ามาที่เขาพันมือแล้วนะนี่ครับจานมอสนะนี่จานมอส
ดีครับ
ทุกคนอาจจะเคยเห็นที่ไปจับเป้าให้ผมเตะนะจอดแล้ว จอดแล้ว อ่าแล้วนี่น้องที่ผม มาเชียร์หนึ่งบนนะเต็มที่ไหมวันนี้
เต็มที่ครับ
ชิงแชมป์นะวันนี้
ครับผม
อ่าเขาจำกัดคนเข้ามาแค่สามคนนะคือแบบดีมาก โอเคก็เดี๋ยวผมผมไปไปข้างนอกดีกว่าไม่อยากรบกวนเขาโอเคเดี๋ยวให้เขาเข้ามานวดมันเต็มที่นะเดี๋ยวพี่ไปไปรอข้างนอก
You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up.
ก่อนที่เราจะเชียร์มวยนะเราก็ต้องเติมพลังก่อนเติมพลังกันเดี๋ยวกินข้าวก่อนนะเดี๋ยวผมขอตัวกินข้าวก่อนนะ ข้าวในสนามมวยอร่อยนะ ไปกินข้าว ตอนนี้ครับมวยคู่แรกกำลังจะเริ่มนะตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ วี ไอ พี เลย นั่ง วี ไอ พี สุดเลยดูดู
สูงสุดเลย
อันนี้มวยช่องสามเขาจะมีการถ่ายทอดสดนะนานๆทีที่จะได้มาเป็นคนนั่งดูปกติอยู่บนเวทีเดียวเลย
เฮ้ยโคตรเท่อะ
แต่เวทีน้อยนะเองเองสังเกตดูเวทีน้อยนิดเดียวเอง
มันเล็กกว่าเล็กกว่าที่ที่โกดังเราอีก
เล็กกว่าที่กูดำซ้อมแล้วแม่งมวยฝีมือหนีไม่ได้
อ๋อ
พี่เป็นมวยฝีมือนะถอยก้าวเดียวติดเชือกถอยก้าวเดียวติดเชือก ตอนนี้ครับกำลังขึ้นเวทีนะ
ต่อไปเป็นมวยในคู่ที่สี่
ชิงแชมป์ชิงแชมป์หนึ่งบนก็ชิงแชมป์เหมือนกัน
การชิงแชมป์สถาบันไอเอลซี
เต็มที่เต็มที่ ฟังพี่เลี้ยง
ฟ้าเป็นหนึ่งชอหลักบุญมวยแดงพบกับหนึ่งอุบลชอโชคบัญชา
ฟังพี่เลี้ยงนะถ้าเกิดเขาไม่บอกถอยไม่ต้องถอย ผมซ้อมทุกวันหน่อย
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีกรรมการส่งพระว่ากรรมการได้คะแนนและสาม
หมดแล้ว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  ยกยกสุดท้ายแล้วตอนนี้ก็ราคาก็ดีกว่าเขาครับเดี๋ยวรอดูรอดู ชนะดิ ชนะชนะ เป็นไงบ้างวันนี้เป็นไงบ้างเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ครับผมสวัสดีครับ ครับผม ก็เหนื่อยอยู่ครับ
ยกสองไปยืนอะไรไปไปโดนให้เขาต่อยเลยยกสอง
โดนหมัดครับเป็นลงหมัดเหรอ
วันนี้หมดแรงไหมหมดไหม
ก็หมดนิดหน่อยครับผม
อ่า ไม่พูดต่อมึงพูดแค่นี้อ่ะโอเคถ้าเกิดนั่นแหละครับก็อย่าลืมติดตามหนึ่งบนสิทธิ์เชฟบุญธรรมเลยนะสองเส้นแล้วนะชิงกับคนนี้สองเส้นนะเดี๋ยวไฟต่อไปชิงเส้นสามเลย
สองเส้นแล้วครับ
อยากเจอใครมากที่สุดอยากเจอใครมากที่สุด
ใครก็ได้ครับ ใครก็ได้ครับ
โอเคก็นี่
ก็
เส้นที่สองแล้ว
ครับผม
ก็นั่นแหละอย่าลืมติดตามหนึ่งบนด้วยนะก็ประมาณนี้เบื้องหลังของผมก็มันอยู่นะทุกคนไม่เคยเห็นหรอกก็อยู่ในห้องแต่งตัวของนักมวยนะโอเคก็ถ้าเกิดใครชอบใจคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์ผมนะไปก่อนบ๊ายบาย